ช่วง Up to Date ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาตามโลกให้ทันด้วยกันกับเรา
เย่
กลับมาในเบรกนี้ใช่แล้วนะคะกับ
เบรกสองแล้ว
Up to Date นั่นเองนะคะเราจะมาอัปเดตกันค่ะพี่ก๊อฟขาอย่างที่บอกว่าเป็นเทคโนโลยีที่มีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นในปีนี้สำหรับใครที่แบบว่ารักโลกไซเบอร์
อืมส่วนตัวแล้วเป็นคนแบบ low tech มากแต่มีความรู้สึกว่าหลังๆแอปพลิเคชันหลายๆอย่างมันก็ทำให้ชีวิตเราแบบดีขึ้น
อะไรหรอ
นี่เราเพิ่งมีแอปพลิเคชันที่แบบบอกว่ากินเท่าไหร่ในวันหนึ่งเพื่อที่จะแบบแคลอรี่โอเคกับชีวิตของคุณอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไม่แต่ว่าคุณแบบพี่ก๊อฟเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า healthy
ไม่แต่เชื่อไหมว่าเราไม่ได้ใช้
เออ
สุดท้ายคือโหจะกินทีต้องมาแบบนั่งคำนวณอย่างเงี้ย
เออเออมันไม่ไหว
ลำบากแต่พูดถึงคือถ้าสมมติว่าคนที่ชอบเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีแอปพลิเคชันต่อไปเนี้ยนะครับจะไม่ใช่แค่อยู่ในมือถือเท่านั้นแล้วแหละเพราะว่าจริงๆเขาจะมีอย่างอื่นอีกเยอะมากเลย
ค่ะ ใช่แล้วมัน สะดวกสบายในการใช้งานแล้วก็ทันสมัยด้วยแล้วก็เหมือนกับประหยัดเวลาก็อย่างที่คนบอกว่าแบบหูบางที
อืม
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันไม่พอเลยหนึ่งวันแต่มีพวกเทคโนโลยีเหล่านี้มาเนี่ยมันอาจจะย่นระยะเวลาในการที่เราทำอะไรต่างๆได้
ใช่ อืม
นึกออกปะ
ซึ่งผลการวิจัยนะครับของ
ค่ะ จุบ
Juniper
ค่ะ
Research นะฮะซึ่งเป็นสถาบันของทางโทรคมนาคมจากที่ประเทศอังกฤษคือเขาก็บอกว่าเนี่ยต่อไปเนี่ยจะมีเทคโนโลยีที่มาทำให้คุณภาพชีวิตคุณดีขึ้นมากมาย
ถูก จริงเหรอ
วันนี้ก็เลยมีแบบว่าตัวอย่างมาเล็กน้อยว่ามีอะไรบ้าง
แต่ชีวิตดีของบูมจริงคืออะไรรู้ป่ะ
อุ๊ย ทำไมเขาหลักพุทธศาสนาเลยว่า
ไม่ไม่ไม่ใช่การไปเที่ยวแบบธรรมชาติอะ
อ๋อเออ
ชีวิตมันดีจริงๆนะมันแบบโอ
ค่อยๆเนอะแบบ
้
slow life อะไรอย่างเงี้ยอืม
เออมันเจ๋งมากเลยมันสวยมาก
แต่บูมต้องลองฟังนี้ดูก่อนเผื่อจะแบบชอบขึ้นมาบ้างนิดนึงอย่างเช่น
เออชอบอยากซื้อแต่ไม่มีกำลังทรัพย์ได้ไหม
อันนี้เป็นทั้งเมืองเลยจ้ะ Smart City
หรอ อ่ะ
เมืองอัจฉริยะนะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าเมืองนี้จะเต็มไปด้วยระบบอัจฉริยะต่างๆ
ค่ะ
ควบคุมทุกอย่างด้วยแอปพลิเคชัน ซึ่งเป็นระบบคลาวด์แล้วก็จะมาแบบเหมือนกับมีเซ็นเซอร์ในการที่เราจะไปนู่นมานี่พูดจริงๆคือเหมือนกับเป็นระบบที่ทำให้หนึ่งความปลอดภัยเพิ่มมากขึ้น
อืม
เพราะว่ามันเป็นเซ็นเซอร์เนอะเราอาจจะไม่ได้ตัดสินใจเองซะทุกอย่างตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ เออ แต่มันจะทำให้คุณเนี่ยเป็นง่อยได้
โอ้ยตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่ตื่นจนนอน
เออ เออ
Smart City นี่สามารถทำให้คุณบริหาร พูดผิดไม่ไม่บริหารอะไรเลย
ทุกอย่าง เออคือไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
<laughs> ถูกต้อง
มันก็จะทำให้คุณทุกๆอย่างแต่ว่าหนึ่งอย่างมันก็ทุกอย่างมันก็มีข้อดีข้อเสียนะฮะมีทั้งแบบว่า
มันก็จะ safe เนาะ
เออจอดรถจอดรถเดี๋ยวนี้มีแล้วล่ะไอ้ระบบเนี้ยนะบุมว่าที่ถอยรถอัจฉริยะถูกไหม
อืม ใช่
หรือว่าการจราจรต่างๆแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการใช้เชื่อมต่อควบคุมด้วยแอปพลิเคชันเนี่ยนะไอ้ระบบความปลอดภัยเนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีไอ้อะไรนะประตูบ้านอะ
อืม
ที่ใช้โทรศัพท์ iPhone มันเป็นเครื่องปลดล็อกอะ
ถูกเดี๋ยวนี้นะจะบอกนี่อันต่อไปเลยคือ
เออ
mobile payment ก็คือเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ใช่
เขาเรียกอะไรนะจ่ายผ่าน
จ่ายผ่านโทรศัพท์มือถือ
ซึ่งต่อไปมือถือเนี่ยไม่ได้เป็นแค่เฉพาะจ่ายอย่างเดียวเมื่อกี้บูมเพิ่งบอกนะเป็น
เออ
เออเขาเรียกอะไรนะประตูเป็นกุญแจอย่างเงี้ย
เออ ใช่
อันนี้คือถ้ามือถือหายอย่างเดียวนี่ก็ bye bye เลยอะ
ตายเลยอะ
จริงๆต่อไปนี่คือมือถือเขาถือได้ว่าเป็นเขาเรียกอะไรนะปัจจัยที่ห้าหกเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออเหมือนเป็นอวัยวะอีกหนึ่งอวัยวะที่เราขาดไม่ได้เลยนะคะแค่คุณเอาโทรศัพท์มือถืออันนี้นะคะ Mobile Payment เนี่ยนะคะการชำระเงินด้วยสมาร์ทโฟนต่างๆนะคะเอาไปสแกนเพื่อชำระเงินจ่ายค่าบริการต่างๆได้อย่างความสะดวกรวดเร็วแล้วนะคะแล้วก็สะดวกสบายด้วยแล้วก็ใช้แพร่หลายในระบบนี้แล้วก็มีระบบหลายระบบที่รองรับ
ก็ตอนนี้ก็มีแล้วเนาะ
มีบูมแบบว่าใช้ไอ้ระบบเออเขาเรียกว่า banking อะ
อืม
ในโทรศัพท์สามแบงก์อะ
เชื่อไหมเราเป็นเราต่างกันมากเราไม่กล้าทำไม่กล้าทำ
จริงเหรอบูมใช้
เรากลัวว่าเราเกิดเรากดกดอยู่แล้วแบบสัญญาณล่ม เราต้องเป็นบ้า
โอ้ยบูมบูมจะเช็คก่อนว่ามีแบบว่าสัญญาณในขนาดไหน
อ๋อโอเค
แล้วก็ไม่แล้วก็อีกหนึ่งอย่างเนี่ยไอ้พวกระบบพวกนี้นะคะต้องขอบอกก่อนเลยว่ามันจะไม่ให้มันมันจะไม่ให้ auto connect กับ Wi-Fi นะ
Okay.
เพราะมันสาธารณะมันจะแค่ต้องเป็น
อ๋อ
Edge หรือ สามจี
เท่านั้น
มันถึงจะใช้ได้
อันนี้แหละครับคนละยุคก็เป็นอย่างนี้ละ
เออนะมาต่อมาดีกว่านะคะ
ก็จะเป็น wardrobe เอ่อ wearable device ก็คืออุปกรณ์ต่างๆที่เราสามารถที่จะแบบใส่ไปติดตัวแล้วก็ในนั้นก็จะเป็นแอปพลิเคชันถูกต้อง
wearable device อันนี้มีเยอะมาก เยอะมากคงไม่ต้องอัปเดตหรอกแว่นตานาฬิกาข้อมือล่าสุดไปทำเล็บเจอผู้ชายคนหนึ่งตกใจมากในเมืองไทยอาจจะไม่เคยใครเห็นแต่ว่าคนนี้เนี่ยนะคะเป็นเอ่อเป็นชาวเกาหลีญี่ปุ่นจีนหรืออะไรสักอย่างใส่
อ่า
Google Glass มา
อืมแบบ
อยากจะแบบคือเป็น Google Glass จริงๆอ่ะที่แบบ
เหมือนเซย่าเลยเนอะสมัยก่อนเซนเซย่า
โอ้ my god นี่คือของจริงอ่ะ เออคือแบบนี่คือของจริงอ่ะคือเราไม่เคยเห็นเราเคยเห็นแค่ในเว็บ
อธิบายนิดนึงว่าเออ Google Glass คืออะไรครับ
Google Glass เนี่ยมันคือเหมือนกับเป็นแว่นตาอันนึงที่เราสามารถที่จะเช็คอิน Foursquare ดู map หรือว่าทำอะไรก็ได้ผ่านแค่แบบยักคิ้วหลิ่วตาแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
<laughs> เออ work work
เออมันแบบ มันแบบมีอะไรหลายอย่างแล้วแบบคือมันไม่มีเลนส์ไม่มีอะไรนะเป็นแค่แบบขีดมาตรงเนี้ยอันหนึ่งแล้วก็มีเหมือนแบบอะไรสักอย่างหนึ่งอันตรงเนี้ย
แล้วตัวเองรู้ได้ไงเป็น Google Glass
เคยเห็นในอินเทอร์เน็ต <laughs> เออ
อ๋อ <laughs> เพื่อใส่เท่ๆหรือเปล่าอ่ะนี่ก็เป็นอีก device หนึ่งที่หลายๆคนคิดว่าในอนาคตถึงไม่ได้อยากจะใช้นะแต่ก็ต้องใช้เพราะว่าอย่างอื่นพัฒนาตามไปแล้วไง
ใช่ ใช่แล้วนะคะอ่ะต่อมาดีกว่านะคะ
อืม
Tablets in Education ค่ะเป็นแท็บเล็ตเพื่อเพื่อการศึกษานะ อันนี้ก็มีเยอะมากแล้วอะ
เห็นเห็นกันอยู่แล้วเลย
อย่างเมืองไทยก็มีช่วงหนึ่งที่แท็บเล็ตเพื่อการศึกษาฮิตๆอะ
ใช่ ถูกต้องคือจริงๆแล้วเนี่ยเขาก็เขาจะเรียกว่าไงอ่ะมีวิมีข้อดีหลายอย่างแต่ว่าในทางกลับกันเหมือนกันก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันจริงๆแล้วทุกอย่างต้องใช้เวลาในการพัฒนา
ใช่ ใช่
ความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นในเทคโนในด้านเทคโนโลยีแล้วก็คนใช้ด้วยนะครับอีกอันนึง
เออแต่บูม บูมยังนำเสนอแบบคิดว่าใช้หนังสือดีกว่า
อ๋อไม่ต้องถามเขาเลยเขาอยู่ในยุคนั้น
เออ บูมว่าใช้หนังสือดีกว่าเพราะว่าบูมอ่ะเหมือนกับอยู่เกิดมาในโลกที่มันสองยุคไง
<laughs> นี่
นี
ท่วิภพทวิภพ
เจ๋งมาล่ะแต่พอเวลาเราแบบไปใช้แบบพวกแบบอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยนะทุกวันนี้บูมแบบอยากจะย้อนกลับไปใช้พวกกระดาษใช้แบบอะไรอย่างเงี้ยนะเพราะมันจดจำได้มากกว่า
ตัวเองจำไอ้ทันพิมพ์ดีดที่ไม่เป็นพิมพ์ดีดไฟฟ้าป่ะ
ทาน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 
ที่ต้องหมุน
ทานทานที่ต้องกดแรงๆแกรกอ่ะอุ้ยกดผิดนิ้วติดรู
เออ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 อ่าก็ใช้ได้ใช้ได้
ทานบอกแล้วว่าเกิดในสอง แต่คือแบบนึกออกปะไอ้อย่างเงี้ยมันระบบสัมผัสหรืออะไรแล้วก็เวลาเรา search หาอะไรต่างๆอ่ะการสังเกตให้ดีนะการที่เราอ่านหน้าเว็บกับการที่เราอ่านในหนังสืออ่ะจำในหนังสือได้มากกว่าอ่านหน้าเว็บ
แน่นอนครับแน่นอนเลย
ใช่
อ่ะแต่ว่าก็ต้องลองดูว่าต่อไปเนี่ยเขาจะมีการพัฒนาอะไรที่มันสอดคล้องกันมากขึ้น
ใช่ ถูกต้องนะคะอันนี้เหมาะกับคุณมาก
Mobile Fitness Device อย่างที่บอกเลยคือเขาออกแอปพลิเคชันกันมามากมาย ไม่ว่าจะเป็นแบบเครื่องวัดหายหัวหายการเต้นของหัวใจให้ได้เท่านั้นเท่านี้กินนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็จริง
เออ เออ เออ
ๆ แล้วมันก็ขึ้นอยู่กับตัวบุคคลเหมือนกัน
ใช่แล้วแพงคือไม่ได้ถูกเลยอะบูมซื้อบูมซื้อมา <laughs> มี
อ้าว อ้าว
เป็นข้อมือซื้อมาแบบประมาณ ห้าพัน กว่าบาท หกพัน เลยอะแพงมากอะ
แพงอ่ะแล้วเป็นไงได้ใช้
ทุกวันนี้นะคะ
ตามมา
ยังไม่ได้ชาร์จแบตเลยค่ะ
จริง ๆ แล้วมันเริ่มมาจากตั้งแต่สมัยก่อนที่มันจะเป็นเครื่องเหมือนแบบว่านับก้าวไง
นับเก้าใช่แต่อันเนี้ยเนี่ยนะมันดี
ผู้หญิงชอบว่าแบบวันนี้ฉันเดินได้เยอะฉันรู้สึกดี
เออ เดินไปกี่แคลอรี่ แล้วมันตั้งได้ด้วยนะของบูมมันตั้งได้ว่าแบบถ้าเราอยู่นิ่งเกินไปอ่ะกี่นาทีที่เราต้องการบูมต้องการสี่สิบห้านาที
สั่น เดี๋ยวก่อนนะหมายความว่า
สั่นมันทั้งวันอ่ะ
คือหมายความว่าถ้าสมมติว่า
นั่งอยู่นิ่งๆโดยที่ไม่ทำอะไร
นิ่งอยู่นิ่งๆสี่สิบห้านาที
ใช่
นานมากหลับแล้วหรือเปล่านั่นน่ะ
นานไม่บางทีนั่งเล่นคอมนั่งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะหรือว่านอนเล่นคอมธรรมดาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ สั่นตลอด
สั่นจนแบบเฮ้ยต้องลุกแล้วเฮ้ยต้องลุกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋ออ่าเออก็ดีครับอันนี้ก็เป็นอีก
ใช่
device หนึ่งจริง ๆ แล้ว อืม ถ้าเกิดว่ามีคนเป็นคนที่ตั้งใจที่จะเริ่ม หรือว่าอยากจะดูแลตัวเองก็โอเค
เออ
ถือว่าใช้ได้
ใช่แล้วนะคะต่อมาค่ะ สี่จี นั่นเอง แอล ที อี ค่ะก็อันนี้ก็มีแค่หนึ่งค่ายป้าที่เขาเพิ่งเอามาใช้
ใช่ถูกต้อง
นะ
แล้วก็จะจริง ๆ แล้วต่อไปนะครับ ก็จะมี device context context awareness นะครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วเนี่ยเป็นอุปกรณ์แล้วก็แอปพลิเคชันต่าง ๆ ที่มีความฉลาดแล้วก็โต้ตอบความต้องการของผู้ใช้มันคือเหมือนกับเป็น interaction อะ
ใช่
อืม
เลยเลยภาพ สี่จี แล้วนะคะเลยภาพ สี่จี แล้ว
<laughs> เพราะ สี่ จี brief มาก
brief มากค่ะ สี่จี มันคือสัญญาณนะคะที่แบบว่ารวดเร็วแล้วก็สะดวกสบาย
แต่ว่าจริง
นะคะ
ๆ แล้วเนี่ยถามว่าแต่ประเทศหลายประเทศเขาก็หกแล้วนะ
ประเทศเพื่อนบ้านเรา
หกแล้วปะ
อ่าสปป.ลาวเขาไปแล้ว
สี่ถูกต้อง
เขาเร็วอินเทอร์เน็ตเขาเร็วมากอ่ะ
เขายังไม่ปีนี้นี่เขาจะบอกว่าอย่างหนึ่งเลย ปีนี้เขาจะไปลาว
เฮ้ย
อยากไปมาก
บูม บูมแบกเป้ไป
ไปแล้วเหรอ
ไปมาแล้วแบกเป้นั่งรถทัวร์ไปเดี๋ยวเล่าให้ฟังว่า
อ่ะเดี๋ยวต้องคุยเดี๋ยวต้องคุย
เออต่อมานะคะ
อ่ะ
Home Gaming ค่ะ Home Gaming นะคะผ่านอีกแล้วค่ะ
อันนี้คือ <laughs> Context Awareness
อันนี้คือ Device Connect Aware เอ่อ Context Awareness นะคะต่อมาค่ะ
ใช่ แล้ว ก็จะเป็น Home Gaming ก็คือจริง
Home Gaming ค่ะ ใช่แล้ว
ๆ แล้วเนี่ยตลาดเกมรู้หรือเปล่าว่าแบบมันเป็นตลาดที่โหดร้ายนะ
อืม อืม
คือหมายความว่าการเงินสะพัดในตลาดเกมเนี่ยยิ่งใหญ่มาก ๆ
ใช่ โดยเฉพาะเกมออนไลน์นะคะก็แต่ก่อนเนี่ยอาจจะมีแค่
ถูกต้อง ใช่แล้ว
Sony Microsoft Nintendo นะคะแต่ว่าต่อมาเนี่ยก็อาจจะมีเครื่องเล่นเกมแบบ Android
อืม
เออนะ
ก็ต่อไปเนี้ยก็ต้องดูว่าจริง ๆ แล้วคนเนี่ยอย่างที่บอกอ่ะอาจจะไม่ได้ออกไปข้างนอกมีมี activity แบบปั่นจักรยานนู่นนั่นนี่เยอะอยู่ในบ้านปั่นจักรยานแต่เป็นเกม
เออ
ก็เป็นไปได้ก็ต้องลองดูก็แล้วแต่คนชอบนะจริง
ใช่
ๆ แล้ว ส่วนอีกอันนึงเนี่ยนะครับเป็น
ถูก
personal cloud ซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่ อืมส่วนตัวก๊อฟนะ
อืม
หลาย ๆ คนตอนนี้ใช้กันแล้วถูกป่ะอย่างเช่นเก็บข้อมูลทุกอย่างไว้บนคลาวด์ไม่ว่าจะเป็นแบบข้อมูลรูปภาพ
ของบูม บูมเคยใช้
context อะไรอย่างเงี้ย
Dropbox
เป็นไงบ้าง
เคยใช้กินพื้นที่ในคอมมากเลยอะ
อืมแต่ว่าสำหรับ personal cloud เนี่ยก็คือเหมือนกับเอาไปไว้ไว้อยู่บนอากาศเลย แล้วก็มี context อย่างเช่น มือถือเราสมมติหายเราสามารถจะดึงข้อมูล backup กลับมาได้เป็นไงตัวเองคิดว่า
เออ backup กลับเข้ามาได้
work ไหม
บูมใช้บูมก็ใช้ SkyDrive นะแบบ
อยู่แล้วใช่ไหม
คือใช้ใช้บูมอ่ะจะ backup แค่แบบพวกเบอร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อืม
backup ของตัวเองไว้ในคอมแต่ก็ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่อ่ะเพราะบูม
อืม หลายๆคนเขาก็ชอบนะ เหมือนกับแบบว่าอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ย
เออว่ามันยังอยู่อ่ะแต่ว่าจริงๆแล้วคือถ้าถ้ามันจะหายจริงๆอ่ะเออมันก็
ถ้ามันหาย <laughs> เห็นไหมคิดเหมือนเรา
เออ
<laughs> อ่ะเดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเลยเทคโนโลยีเครื่องปริ้นสามมิติ
ใช่แล้วอันนี้เพิ่งเข้ามาแล้วก็เปิดตัวในเมืองไทยไปอย่างเป็นทางการนะคะเมื่อเร็วนี้เป็นปริ้น
อะไรอ่ะ
ทรี ดี ค่ะ คือถ้าสมมติว่าบูมไปยืนอยู่เงี้ยยืนตัวตรงบูมสามารถปริ้นออกมาเป็นมินิบูมได้แบบบูมตัวบูมเลย ออกมาเป็นมินิได้
พริ้นคือลงไปในกระดาษเนี่ยเหรอจากในรูปอย่างนี้เลยเหรอ
ไม่ได้ในกระดาษค่ะเป็นโมเดลออกมา
อ๋อมันทำจริง
แย่
โหงี้ช่างทำโมเดลก็
มี
bye bye เลยเด
ใช่ดิ อะไรที่มันเป็น handmade อะคิดดูดิ ที่มันเป็นแบบเอาไม้มาตอกหรือว่าเอาดินมาปั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบ
โอ้ยโอ้ยนั่นงานเขาเลยนะ
เออ
จะบอกให้ใช่เราต้องทำลายเครื่องนี้ก่อนเดี๋ยวดูซิว่าเขาจะมีแล้วเอาเขาเข้ามาแล้วกันเอง
เหรอ เออ เออเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ที่ก็จะมีแล้วล่ะแบบตามห้างอะไรเงี้ยบูมก็เห็นแล้วล่ะว่าแบบปริ้นดีๆคือเหมือนกับบางคนอย่างเงี้ยอยากจะปริ้นรูปปริ้นปืนของตัวเองที่ตัวเองมีอย่างเงี้ย
อืม
ก็เอาปืนไปให้เขาแบบทำปริ้นแล้วก็ออกมาเป็นแบบโมเดลพลาสติก
บอกได้เลยครับว่ายังไงนะฮะ
เหมือนเป๊ะ
handmade เลิศกว่า ตึงเราจะมีงานอยู่
ใช่
<laughs> ต้องต้องนิดนึงอ่าในช่วงต่อไปเราจะดูแล้วว่าวันพรุ่งนี้วันตรุษจีน
เออ ค่ะ
มีงานที่ไหนที่ไหนน่าสนใจที่ไหนต้องไปที่ไหนเตรียมเงินไป
ค่ะ
เพราะว่าต้องเสียเงินแน่ๆ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าเจอกันครับ
ใช่
ช่วง Up to Date ตอนนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้างมาตามโลกให้ทันด้วยกันกับเรา